สวัสดีนะครับ FC แฟนช่อง มื้อนี้มาพ้อพี่พ้อน้องแลงของวันที่ 29 แลงอีหลีเด้นะครับ แลงค่ำๆ ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนาะ มีโอกาสนะครับนำแนวทางมาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับเบิ่งรับชมกันนะครับ มื้อนี้มีแนวทางของปู่ 40 ครับ ชุดสรุปก็ว่าได้นะครับ ชุดสรุปก็ว่าได้เนาะ ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สรุปมาตัดมาคัดให้มานะครับ เน้นๆ นะครับ สำหรับชุดนี้งวดนี้ วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับ เสียงแหบเสียงแห้งจักหน่อยหนึ่งนะครับ ไปพ่นหมอกควัน <laughs> ซอยเพิ่นนะครับ <coughs> ก็ต้องขออภัยนะว่าเสียงแหบๆ คือสายัณห์ <laughs> นะครับ ซึ่งก็เสียงมหาเสน่ห์เนาะ บ่ว่ากันนะครับ <coughs> เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ นะครับ กดไลค์กดแชร์ ขอผู้ละแชร์ละใดนะครับ พอเป็นกำลังใจให้กับ <coughs> ทางแอดได้มีแฮงอกแฮงใจได้ทำคลิปดีๆ นี้ต่อไปนะครับ นำคลิป นำแนวทางดีๆ นะมาฝากพี่ต่อน้อง แรกๆ ก็ว่าสินำเสนอตอนสรุปเลยนะครับ สำหรับปู่ 40 แต่ว่าคิดไปคิดมาป่ะ บัดเทื่อพี่น้องได้พิจารณานะครับ พิจารณาไปเลือกซื้อเลือกหา หามีพอมีเวลานะ ก็เลยนำเสนอนะครับ นำเสนอในคลิปแลงของวันที่ 29 นี่ก็แล้วกันนะครับ ก็บ่หลายชุดนะครับ บ่หลายตัวนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ คือว่านั่นล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับเนาะ <coughs> ขออภัยหมาดคอจักหน่อยหนึ่ง <laughs> นะครับ มื้อนี้ก็ไปพ่นหมอกควันนะครับ ด้วยบ้านแอดนะครับ เป็นไข้เลือดออกสองรายนะครับ สองรายนะครับ ซึ่งก็พ่นหมอกควันไปแล้วเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ รายหนึ่งก็พ่นเป็นรอบที่สองนะครับ ก็เลยต้อง แต่ว่าก็ยังมียุงอยู่เด้พี่น้อง ก็คือว่าเนาะ มันจั่งใด๋ มันมาใหม่บ่ คือใดนะครับ บ่ตายหมดซุโตนะครับ เอาก็บ่ว่ากันนะครับ ก็มีธรรมดานะครับ ตัวตายตัวบ่ <coughs> อากาเตือนพี่เตือนน้องนะครับ ซอยๆ กันระมัดระวังนะครับ ยุงลายโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกค่อนข้างจะชุกนะครับ หรือฝนตกขังอยู่กะโหลกกะลา ขังอยู่แหล่งเพาะพันธุ์ต่างๆ นะครับ ข้างบ้านข้างเฮือนก็ฝากกับพี่กับน้องนะครับเนาะ ก็ซอยๆ กันดูแลนะครับ เพราะว่าป้องกันไข้เลือดออกจากยุงลายเป็นพาหะนะครับ <coughs> เอา ก็ตามกันกันเลยนะครับ สำหรับของปู่ 40 นะครับ เพิ่นเด็ดมาแล้ว เด็ดมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียว เขียนยังบ่ทันแล้วคักตัวนี้ <laughs> นะครับ โอ้ย จะพอปานใดดอกนะครับ ของปู่ 40 ชุดบนก่อนนะครับเนาะ ชุดบนงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับ บนนะครับ จับชุดมาให้ ชุดบนนะครับ หลัก 10 ก็มีอยู่นะครับ 3 5 9 <coughs> หลักหน่วยก็มี 1 กับ 2 นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ใจเย็น <laughs> คือน้ำดอกไก่เนาะ นี่ครับ คือแนวทางของปู่ 40 ชุดบนนะครับ ชุดบน คือสิบ่เหลี่ยมดอกนะครับ ชุดบนเพิ่นให้มาที่ 3 5 9 จับชุดกับ 1 กับ 2 1 2 นะครับ อีกเป็นหลักหน่วยนะครับ เพิ่นเด่นบนมาให้ที่ 5 วิ่ง 5 นะครับ วงกลม 5 ที่ 5 นะครับ แล้ววงกลมที่ 5 จับชุดมาให้ 51 กับ 52 โอ้ แขนพี่น้อง ปันหมกฮวก <laughs> นะครับ 51 กับ 52 พิจารณาได้ครับเด้อ เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ของปู่ 40 งวดวันที่ 1 เดือน 7 ปี 66 นะครับ นี่คือชุดบน พิจารณาได้ครับเด้อ แคปหน้าจอไปก็ได้นะครับ หาเทื่อลืมนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็ฟ้าวไปจัดนะครับ ฟ้าวไปหาซื้อนะครับ ก่อนมันสิหมดก่อน หมดแผงก่อนเนาะครับเนาะ นี่คือแนวทางชุดบนนะครับ ชุดล่างเพิ่นให้มาที่ล่างวิ่ง 8 กับ 0 กับ 8 นะครับ เพิ่นบ่คัดให้เด้อบาดนี้ 0 กับ 8 นี่เพิ่นจับชุดมาให้กันหน่อยชุดที่กันนะครับเนาะ จับชุดมาให้ที่ 60 80 87 แล้วก็ 70 นะครับ ยังบ่ลืม ปู่เพิ่นก็ถือว่าเน้น 0 นะครับเนาะ เน้น 0 นะครับ อาจจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นวงกลมให้ที่ 60 ตัวเดียว 60 ตัวเดียว เห็นบ่ครับ แคปหน้าจอไว้สำหรับ FC นะ ผู้ติดตามของปู่ 40 นะครับ งวดนี้ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับ 60 80 87 แล้วก็กันไว้ที่ 70 นะครับ เพิ่นวิ่ง 0 กับ 8 นะครับ มาล่าง เพิ่นวงกลมตัวเดียวไปที่ 60 นะครับ นี่คือแนวทางของปู่ 40 นะครับ งวดวันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 นะครับ ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับเด้อ เพราะว่าปู่เพิ่นก็เข้าดูเข้าบ่อย งวดที่ผ่านมาแอดจื่อบ่ได้ <laughs> จื่อบ่ได้ หลักฐานก็นะครับ ค่อนข้างจะเอาไปทำลาย มันหลายไหมครับ มันหลายก็เลยบ่สามารถสิเก็บสะสมไว้ครับ งวดหนึ่งสองงวดแอดก็อาจจะไปทำลายเทื่อหนึ่งจังซี้นะครับ เพราะว่า โอ้ คือว่าเนาะ มันก็หลายไปหนา มันสะสมไปหนานะครับ ก็เลยจำเป็นต้อง หรือว่ายังอยู่ ผมก็บ่แน่ใจนะครับเด้อ บ่แน่ใจ บ่เป็นหยังนะครับเนาะ งวดก่อนก็น่าจะเข้าอยู่ดอก ผมก็จำบ่ได้ปานใดนะครับ จำบ่ได้นะครับ เอา ก็ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับเด้อ สำหรับพี่ สำหรับน้อง สำหรับอีพ่ออีแม่นะครับ เพิ่นจัดมาให้แคนนะ ก็ว่านี่ครับ โดยเฉพาะชุดบนนะครับ จัดมาให้ที่ 51 กับ 52 หรือว่า FC แฟนช่องอยากจับใหม่นะครับ ก็ได้นะครับเด้อ หลัก 10 ไปที่ 359 ครับ หลัก 10 359 หลักหน่วยที่ 1 กับ 2 เพิ่นจับชุดเห็นแคนนะครับ เพิ่นคัดมาแล้วเด้นี่ เด่นไปที่ 5 เพิ่นเอาไปเด่นให้อีพ่ออีแม่ มาให้ FC แฟนช่องได้เบิ่งกันเลยครับ วันนี้นะครับ ได้พิจารณากันเลยนะครับ คือ 51 นะครับ กับ 52 เท่านั้นนะครับ เอ้า ชื่นชอบก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับเด้อ ปู่ 40 ถ้าปู่ 40 เดี๋ยวว่าปู่ 45 ครับ สำหรับล่างนะครับ ล่างก็แคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันครับ วิ่ง 0 กับ 8 นะครับ จับชุดให้ที่ 60 วงกลมไปที่ 60 80 7 87 แล้วก็ 70 นะครับ นี่คือแนวทางของปู่ 40 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 พี่น้อง แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ไปจัด เลือกซื้อเลือกหา ไปจัดเบิ่งกันแล้วกันนะครับ มักจังใด หรือว่าอยากตัดตัวใด หรือว่าจะไปจับเอาใหม่ก็ได้นะครับเด้อ เพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้ครับ ไปจับใหม่ก็คือนี่ล่ะ เลขบนเพิ่นนะครับ อาจจะจับไป 31 32 นะครับ 91 92 อิหยังก็ว่ากันไปนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นคัดมาให้ ปู่คัดมาให้เน้นๆ 51 กับ 52 เท่านั้นนะ เพิ่นคัดมาเด้ ถืกผิดบ่ว่ากันนะครับเนาะ แนวทางแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก แอดก็พยายามนำมาเสนอ นำมาให้ FC แฟนช่องได้พิจารณา เท่าที่จะหาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้แอดก็ค่อนข้างสิยากยาก บ่ค่อยได้ไปทางใด เพราะว่าเข้าหน้าไฮ่หน้านานะครับ ก็ยากนำไฮ่นำนาแน่นะครับ ก็ต้องขออภัยสำหรับพี่สำหรับน้องสำหรับอีพ่ออีแม่นะครับ ที่ติดตามนะครับ อาจจะได้ก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตามตั้งแต่ต้นนะครับ มาจนว่าถึงเวลาขนาดนี้นะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆสำหรับครูบาอาจารย์แต่ละสำนักนะครับ อาจารย์แต่ละสำนัก แต่ละค่ายนะครับ ที่ให้แนวทางแอดมาได้นำเสนอเป็นสะพานนะครับ ให้กับพี่กับน้องกับ FC แฟนช่องได้พิจารณานะครับ ถืกผิดกะบ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ หรือว่าครูบาอาจารย์ท่านใดที่ยังบ่ทันได้อยากจะคิดว่าจะลงทางช่องแอดนะครับ ก็ยินดีนะครับเด้อ นะครับ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิป หรือว่ามีแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆนะครับ อยากมานำเสนอ อยากมาเป็นสะพานนะครับ ให้พี่ให้น้องมาเฮาได้ร่ำรวยนำกันนะครับ ก็ยินดีนะครับ ทางแอดก็ยินดีจะเป็นสะพานนะครับ เป็นสื่อกลางให้กับระหว่างอาจารย์ แต่ละอาจารย์ แต่ละสำนัก แล้วก็สื่อไปถึงผู้เพิ่นชม ผู้เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เว้ายาวจักหน่อยหนึ่ง <laughs> อยากให้ได้เวลานะครับเนาะ อยากให้ได้เวลาจัก 9 นาที 10 นาทีแน่สำหรับนะครับ ตามกฎของเพิ่นนะครับ กฎ YouTube เพิ่นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะครับ ให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้จับเงินแสนเงินหมื่น มีอายุมั่นขวัญยืน ได้จับเงินหมื่นเงินแสน ได้จับเงินล้านกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มีอายุมั่นขวัญยืนกันสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ